สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องชาวรถไถสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาไถนาครับผมครับ ไถนาหุดครับ เริ่มฤดูกาลหว่านข้าวครับผมครับ ให้มาไถนาหุดเตรียมหน้าดินไว้ครับ วันนี้อยู่กับรถไถ L5018 ครับ นี่อยู่กับซาวทัศน์ครับ ก็กับไถนา อยู่กับหารหกครับ นี่ว่างครับ มาไถนาครับผมครับ ไถนาปี อันนี้รถคันนี้เป็นประมาณปีที่ 5 ครับผมครับ รถคันนี้ได้ 5 ปีแล้วครับผมครับ ก็สิเน้นเป็นงานของเจ้าของแหน่ รับจ้างแหน่ครับผมครับ ครับ รถได้ 5 ปี ได้ประมาณ 1,000 กว่าชั่วโมงครับพี่น้องครับ แบบไถ เน้นแต่งานเจ้าของครับ รับจ้างนิดหน่อยครับผมครับ ของพี่น้องครับ ก็สิมาบอกเรื่องงวดครับ งวดกะ คันนี้บ่มีงวดย่อยครับ บ่มีงวดย่อยครับ ส่งอยู่ 6 ปีครับ ปีแรกกับปีที่ 6 นี่อยู่ประมาณ 60,000 ครับ ส่วน 4 ปีน่ะ งวดราคา 136,000 บาทครับ 136,000 บาท ไม่มีงวดย่อยครับ ไม่มีงวดย่อย ใช้ได้ประมาณ รถคันนี้เบิดงวดแล้วครับ 5 ปีเบิดงวด เพราะว่างวดที่ 6 60,000 บาท ผมชำระรวมเป็นใส่งวดที่ 5 เลยครับผมครับ เบิดงวดแล้วครับ นี่สิมาบอกเรื่องค่างวดครับ ให้พี่น้อง คันสมมุติว่าสิออกรถไถมารับจ้างอย่างเดียว ผมว่ารายได้ค่อนข้างสิบ่พอค่าใช้จ่ายงวดครับผมครับ นอกจากเราสิมีที่นาที่ดินครับ แล้วก็ที่ไร่ ไร่มันไร่อ้อยหลายครับ จั่งสิพอค่างวดครับผมครับ อันนี้ผมก็มีอาชีพเสริมครับ มีอาชีพเสริมพอได้ส่งค่างวดครับผม แต่ละปีครับ ก็ปีละ 130,000 บาท ก็ถือว่าหนักเติบครับ ครับ ที่ไร่ที่นาผมก็ประมาณอยู่ รวมเช่ารวมเฮ็ดของพี่น้องแหน่ก็สิประมาณเกือบ 100 ไร่ครับ บ่หลายเด้อครับ แต่ละปีเฮ็ด 100 ไร่ แต่นาแต่ละท่งนี่ประมาณไถอยู่ประมาณสามเทื่อครับ ไถกลบฟางครับ แล้วก็ไถฮุดนะครับ ไถฮุดแล้วก็มาปั่นครับผม คันสมมุติว่าเฮาบ่ใช้บุกบั่นแหน่ เฮาก็เหลือเงินที่แบบเฮาสิเอาไปซ่อมนี่ เฮาก็ได้ เงินที่เฮาสิเอาไปซ่อมรถนี่ก็มาใช้ค่างวดครับ เอาง่ายๆ ก็คือใช้รถบ่บุกบั่นปานใดครับผมครับ บ่ฟ้าวครับ บ่ฟ้าว เพราะว่าเฮามีอาชีพสำรองก็คือค้าขายครับ ค้าขายแล้วก็เอาเงินค้าขายมาส่งค่างวดรถไถครับ อันนี้ วันนี้รถเฮาก็สิบ่ได้ซ้ำครับ เฮาก็สิบ่ได้เคี่ยวใส่ค่างวด ค่าไถ มานี่ค่าไถแต่ละมื้อนี่ครับ ส่วนมากมีเงินเซ็นครับ เงินเซ็น ส่วนน้อยอีหลีครับสิมีเงินสดครับ ครับ เงินเซ็นมานี่ ปีแรกผมเอารถไถมาเปิดรับงานเงินเซ็น ไล่แล้ว คนสิจ่ายเงินนี่ส่วนน้อยครับ ส่วนมากมันสิเซ็นข้ามปีไว้ ข้ามปีไว้ จนสำรองค่าน้ำมันเกือบเป็นแสนครับ บ่ได้ค่า ครับ บ่ได้ค่าไถก็เซารับจ้างเงินเซ็นครับ ส่วนมากเป็นรับจ้างเงินสดเท่านั้นครับ เอาแต่พี่แต่น้อง เงินเซ็นสิเอาแต่พี่แต่น้องครับ ได้น้องชายมาไถซอยครับ มื้อนี้ครับ ได้มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ฟังครับผม ว่าสำหรับท่านใดที่อยากออกรถไถก็ คันมีที่ไร่ที่สวนแล้วก็ที่นาหลายนี่ แนะนำออกอยู่ครับ เพราะว่าหนึ่งแล้วบ่ได้ท่ารถยากครับ แล้วเฮ็ดยามใดก็เฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถเจ้าของ สิไถยามใดก็ได้จั่งซี้นะครับ น้ำมันต่อมื้อก็สิประมาณตกประมาณ 1,500 ครับ สองถัง ถังละ 700 1,500 ก็สิเหลือไว้เป็นมื้อหลังอีกอยู่ครับผม ก็เติมเต็มถังไว้ประมาณ 700 ครับ ถังละ 700 สองถังก็ 1,500 ครับผม อันนี้กว่าสิทำความเข้าใจรถไถก็สิโดนเติบครับพี่น้องครับ ไถนานี่บ่แม่นว่าสิไถไปจั่งใดก็ได้เด้อครับพี่น้อง มันต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งหน้างานครับ ทางนี้หลุม ทางนี้โนน ทางนี้ต่ำซี้ครับ แล้วทางนั้นโนนกลางซี้ เฮ็ดยาก ขี้ไถพอดีวะ ขี้ไถมันพอดีวะ โนนบ่ เอ้า ไถบ่ฟ้าว เฮาไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละครับพี่น้อง บ่ได้ไปนำเพิ่น มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องค่างวดครับ เฮ็ดจั่งใดสิส่งค่างวดไหวครับ นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็กัดฟันสู้ครับผมครับ สู้ซั่วสิได้ค่างวดแต่ละงวด ตกปีมานี่ เงินแสนกว่าบาทนี่หายากอยู่เด้ครับพี่น้อง คันสิเอารายได้มาจากรถไถเลยนี่ ผมว่าน่าจะบ่รอดครับ บ่ได้เลยล่ะครับผม เราต้องมีอาชีพเสริมก็คือเครื่องอัดฟางครับ อันมีเครื่องอัดฟางก็พอได้ครับ พอได้ใช้ พอได้ใช้ค่างวดตื่มกันซี้นะครับ ครับผม คันว่าเรื่องลำบากบ่ก็ลำบากหน่อยหน่อยหนึ่งครับ ร้อนครับ ก็อาชีพชาวนาครับ ต้องเป็นจั่งซี้แหละครับผม ปริญญาหางไถครับ เฮาก็บ่ได้เรียนจบเรียนสูงมา เฮาก็มาเฮ็ดอาชีพทำนาครับ เนี่ยพี่น้อง รถ 5 ปีครับ สภาพถือว่าโอเคครับ เพราะว่าแต่ละหน้างานนี่บ่ได้ใช้ปานใดครับ ฮอดหน้าไถหน้าหว่านข้าวจั่งได้ใช้ครับ ผานเริ่มเหลี่ยมแล้ว ผานเริ่มเข้าแล้วครับ ไป ไปแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลหว่านข้าวครับ คนก็เริ่มหว่านข้าวหลายแล้วครับ เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปใหม่ครับผมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่ครับ สวัสดีครับ